สวัสดีครับผมพี่น้อง พรานนายก็ มาเฮ็ดตอกสั่นหนูให้พี่น้องเบิ่งอีกครับนี่ พี่น้องท่านใดยังขาดตอกสั่นหนูก็ สั่งมาเด้อครับนี่ ตอกติ๋วก็เหลือแค่สามคู่เด้อครับนี่ ตอกติ๋วผมทันได้หาไม้ได้อีกครับผม ตอกติ๋วเบิดแล้วครับนี่เหลือสามคู่ครับผม เด็ดๆ มีแต่จัดว่าเด็ดๆ ทั้งนั้นเลยครับ ตอกติ๋วนะครับผม ผมก็ยากเนาะครับช่วงนี้ ขอโทษหลายๆ เด้อที่ตอบแชทช้า ตอบไลน์ช้า รับโทรช้า เพราะว่าผมติดงานเกี่ยวข้าวครับผม กำลัง ยากกับเกี่ยวข้าวอยู่ครับ ผมก็เลยได้ตอบคอมเมนต์ช้าแหน่ ตอบ ไลน์ช้าแหน่ครับผม ขอโทษหลายๆ ครับ ขอโทษเอฟซีหลายๆ ครับผม ตอนนี้ผมก็เกี่ยวข้าวแล้วเนาะครับนี่ เดี๋ยวผมก็สิไปหาไม้มาเฮ็ดอยู่ครับนี่ ตอกติ๋วเหลืออีกสามคู่ครับผม อันนี้ตอกไม้แตงครับ ตอกไม้แตงก็ พอมีเหลืออยู่ครับ ประมาณ 10 กว่าคู่นี่แหละครับผม เดี๋ยว พรานนายสิไปหาไม้มาอีกครับ ตอนนี้ไม้หมดแล้วครับ ตอนนี้ตอกติ๋วยังอยู่สามคู่ครับ เด็ดๆ เลยครับผม จัดว่าเด็ดครับ ตอกติ๋วชุดนี้ เสียงดีขนาดครับ มักขนาดครับ ตอกติ๋วนี่ผม เสียงใสดีครับ บ่คือตอกไม้แตงครับ ตอกไม้แตงสิดังค่อยค่อยแหน่อยู่ครับ แต่ตอกติ๋วนี่ดังแฮงครับ เสียงแสบแสบหูเลยนะครับ แนะนำมือใหม่เลยครับ มือใหม่ มือใหม่ที่สั่นบ่เป็นครับ ไปเทื่อแรกก็ ยกมือ ยกขึ้นตอกตอกจั่งซี้ เคาะจั่งซี้ครับผม มือใหม่ครับผม ที่เพิ่นสอบถามมาว่าสั่นจั่งใดครับ บ่เคยสั่น ยกตอกขึ้น เคาะสามเทื่อ จั่งซี้ครับผม ถ้ามันมีหนูมันสิแล่นโคกคากโคกคากครับ แล้วก็ไล่จากบนลงล่างเลยครับ นี่นะครับ ไล่จากบนลงล่าง พี่น้องก็สังเกตเบิ่งหนูเนี่ย สังเกตเบิ่งหนู มันสิมาตอนใดครับ สังเกตหญ้า สังเกตหยัง มันสิตีง หญ้าสิตีงมาครับผม ก็หรี่ไฟจักหน่อยแหน่เด้อครับหนู ถ้าหรี่ไฟมันสิเข้าเร็วครับผม พอแต่หนูเห็นหนูมา เห็นหนูคลานมา จั่งหนูคลานมา คลานมานี่ครับ เฮาไล่แล้วเฮาก็สั่นลงซี้ครับผม เอาปลายตอกลงซี้ครับผม หนูก็สิแล่นมาเรื่อยๆ ครับผม ปลายตอกสั่นลงซี้ครับ หนูมันสิแล่นมาหาปลายตอกเฮานี่ครับผม นี่นะครับ สั่นล้อมันอยู่จั่งซี้ครับผม มันสิแล่นเข้ามาเองครับ สั่นล่อจั่งซี้เดี๋ยวมันเข้ามาครับ มันสิคลานมาเรื่อยๆครับหนูคลานมาเรื่อยๆคลานมาเรื่อยๆมาหาปลายตอกเรานี่ครับผม นี่นะครับ วิธีสั่น ไล่จากบนลงล่างนี่ครับผม เล่นคอหน่อยครับผม ไขคอดีๆนี่เสียงก็ดีครับผม นี่ล่ะพรานนายก็แนะนำให้เด้อครับมือใหม่ที่บ่เคยสั่น ผมก็บอกว่าสั่นจากบนลงล่างจั่งซี้ครับผม ครับผมพอเห็นหนูมันคลานมาแล้วเราก็ ปลายตอกก็ลงมาดินเลยครับผม ล่อมันอยู่จั่งซี้ครับ ถ้าหนูมันมาใกล้แล้วล่อมันเข้ามาหาปลายตอกล่อจั่งซี้ครับผม เราก็สั่นข้างนั้นแล้วก็มาสั่นข้างนี้แหน่จั่งซั้นจั่งซั้นจั่งซี้แหน่นะครับผม ไล่ข้างนั้นแล้วก็มาไล่ข้างนี้ มาไล่ข้างนี้ ล่อคือจั่งแมงมันบินอยู่ทางนั้นบินทางนี้นะครับผม หนูมันสิเข้าเร็วครับ สั่นล่อข้างนี้ สั่นล่อมาฝั่งนี้ครับผม แล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้ ล่อคือจั่งแมงฝูงแมงมันบินกลับไปกลับมานี่ครับ เดี๋ยวมันก็อดบ่ได้มันแล่นมาครับ พอเห็นหนูแล่นมาเราก็ ล่อเลยครับล่อจั่งซี้เลยครับ เดี๋ยวมันก็สิแล่นมาแล่นมาแล่นมานี่ครับผม สำหรับมือใหม่เด้อครับผมแนะนำให้ ที่บ่เคยสั่นครับผม ฝึกฝึกซ้อมๆกันเบิ่งครับ ครับตอกติ๋วครับผมสวยงามครับ สวยงามนะครับตอกติ๋วเหลือ3คู่เองครับตอกติ๋วหมดไม้พอดีครับผม ผมได้ฟ้าวไปหาไม้มาเฮ็ดอีกแล้วครับผม ให้ท่าน FC สายล่าของเราทั้งหลาย นี่ครับที่กัดเก็บมันผม หลอดใส่อย่างดีเลยครับนี่ นี่ครับตอกติ๋วตอกติ๋วมันก็ได้ลูกผาลูกหนึ่งเด้อครับนี่ ผมก็ใส่ลูกผาไปให้ลูกหนึ่ง แถมลูกผาไปลูกหนึ่งตอกติ๋ว ครับผมมีของแถมตอกติ๋ว ตอกติ๋วถือว่าเด็ดครับ เซียนเพิ่นใส่แต่ตอกติ๋วเลยครับเซียนสั่นตอกเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นเล่นแต่ตอกติ๋วเลยครับ มัน สามารถสั่นได้ตลอดคืนครับเสียงบ่เพี้ยน สายล่า ที่มักล่า เพิ่นสั่นแต่ตอกติ๋วครับผมสั่นได้เบิดคืนครับ ต้องกดบ่ต้องย้านเปียกหม้อครับ ตอกเม็ดแตงเราก็ตอกเม็ดแตงก็ได้คือกันครับผม ตอกเม็ดแตงก็เข้าดีแต่ก่อนก็ใช้แต่ตอกเม็ดแตงครับ แต่มันหัก ใช้อยู่ประมาณ 2-3 ปีก็ผุแล้วครับตอกมันเป็นตอกเนื้อครับ มันบ่คือตอกติ๋วครับตอกติ๋วมันเป็นติ๋วไม้ครับผม นี่ครับติ๋วไม้ เปลือกไม้มันเลย ทนทานแข็งแรงครับ5 ปีสบายๆเลยครับ ถ้ารักษาให้ดีนี่บ่ให้มอดให้หยังเจาะได้นี่5 ปีสบายๆครับยังใหม่คือเก่าครับตอกติ๋วดูมันใหม่คือเก่าเลยครับ พยายามอย่าไปลนไฟเลยครับมันสิดำดำแล้วมันสิบ่งามครับผม พยายามรักษาไว้ดีๆครับ เอามาตากแห้งแล้วก็เก็บใส่หลอดไว้คือเก่า ยามก็หมั่นเอามาตากแดดไว้เรื่อยครับ พยายามอย่าให้มันมอดเจาะได้อย่าให้มันได้ขึ้นราได้เดี๋ยวมันดำครับ พยายามรักษามันดีๆ 4-5 ปีนี่สบายๆเลยตอกติ๋วใช้ได้ บ่มีผุพังเลยครับ อันนี้มันเป็นตอกเม็ดแตงมันเป็นตอกเนื้อนะครับตอกเนื้อมันก็สิ 2-3 ปีไปมันก็เริ่มสิ ผุๆแหน่นะครับมันสิเริ่มสิหักสิหยังเพราะมันเป็นเนื้อไม้ซื่อๆครับผม นี่ครับของจัดเก็บ ตามมาเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวผมถิ่มเบอร์โทร ID LINE ไว้ใต้คลิปนะครับเบอร์โทรกับ ID LINE ก็อันเดียวกันแหละครับ แอดมาโลดครับ ผมก็อยากให้โทรมาพู้นล่ะผมสิแนะนำว่าไปสั่นได้หนูเร็ว คือว่า อยากได้หนูเร็วเราต้องไปหาหมายไว้กลางวันครับ ตอนกลางวันครับตอนกลางวันไปหาหมายไว้เลยครับพ้อขวยไว้แฮ่งดีครับ พ้อขวยไว้เราค่ำมาเรารีบไปเลยครับ ให้รีบไปหาขวยที่เราพ้อไว้เลยครับ ประมาณ 6:30 ก็ค่ำเนาะซุมื้อนี้ครับ 6:30 ค่ำแล้ว ค่ำแล้วมันก็หนูก็เริ่มเข้าตอกจาก 6:30 ไปหา 3 ทุ่มนี่ครับหนูเข้าตอกดีครับผมเพราะว่ามันสิหากินบ่ทันได้ไกลขวยครับมันสิอยู่แถวๆใกล้ๆขวยเลย พี่น้องรีบไปสั่นเลยครับ ผมว่าเคาะลางขวยเคาะซื่อๆก็แล่นออกมาแล้วครับแล่นออกมาจากรูเลยครับเคาะแค่ส่ำนี้ครับ ลางขวยนี่ แล่นมาจากรูแล้วครับผม ลางขวยก็บ่เกิน2 นาทีครับ รับรองแล่นออกมาเลยอะครับคลานมาจากแถวนั้นครับมันสิทันได้ไปไกลขวยมันน่ะครับผม ถ้าดึกๆมาแหน่ มันก็สิหากินไปไกลแล้ว มันก็สินำหาตัวมันยากนะครับผมก็แนะนำให้ไปแต่หัวค่ำครับไปสั่น กับรอบค่อนสิแจ้งครับรอบค่อนสิแจ้งหนูกลับมาอยู่รูครับกลับมาหาวนรูวนขวยคืน ช่วงนั้นเข้าดีครับ นี่ล่ะมีสองช่วงครับสั่นหนู ผมก็บอกเด้ออุปสรรคของการสั่นตอก มันก็มีลม กับเดือนหงายครับ หนูออกอยู่ลางเที่ยก็บ่ออก ลางเที่ยออกมาแล้วก็ แป๊บเดียวก็แล่นกลับคืนครับหนูมันเดือนหงายมันบ่ได้ยิงมันครับ ถ้าเดือนหงายยิงยากถ้าหนูบ่ดื้ออีหลีก็คือบ่ได้ยิงมันครับผม เดือนหงายนี่อุปสรรคขนาดเลยครับ มันเห็นเงาเฮา แล่นมาเห็นเงาเฮามันก็ตื่นมันก็แล่นกลับคืนนะครับ เนี่ยอุปสรรคมัน อันที่สองคือลมนี่ครับ ลมลางเที่ยหนูก็มานั่งอยู่ใกล้เฮา เฮาบ่ฮู้ว่าหนูมานะครับผม ลางเที่ยกำลังสิเซาสั่นกำลังย่างไปหนูเต้นออกไปก็มีครับ มันบ่ฮู้ว่าหนูมาครับ มันลม บ่ได้ยินเสียงรหัสหนูมาเป็นจั่งใดจั่งใดครับ เสียงหนูมาบ่ได้ยินเสียงนะครับ มันก็เข้าอยู่ดอกครับลม แต่มันหัก มันบ่ฮู้ว่าหนูมา แต่มันหักสั่นยากนำครับ เวลาลมมันก็สั่นยากนำ ยามเราสั่นลงสิตอกเราก็ไปดะลมมันก็เสียงมันก็เพี้ยนครับ เสียงมันสิเพี้ยน ถ้าลมเป่าตอกเรา ดะตอกเรา ยามเราสั่นไล่ลงไล่ลงมันสิดะตอกเรา เสียงมันสิเพี้ยน มันก็บ่ค่อยเข้าครับ นี่ล่ะอุปสรรคมันสองอย่างนี่ครับ การสั่นตอก ถ้ามื้อใดเดือนมืด เดือนมืด อากาศสงัดดีๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สั่นม่วนครับ หนูหลายตั้งแต่ โอ้ คันหนูหลายๆนี่ออกมาทีละสองทีละสามแล้วครับผม ต้องห่วงเลยครับ ถ้าหนูหลายอีหลีนี่ เอาหมู่ไปไว้แต่ยิงซอยกันลงครับ เดี๋ยวได้หนูหลายๆนะครับ รับรองมาทีละสองทีละสาม นี่ครับ เสียงตอกติ๋วนี่ เดี๋ยวมือใหม่จั่งซี้แหละครับผม บนลงล่างนะครับ กระดิกคอ สั่นบนลงล่างเรื่อยๆ ล่อมันเรื่อยๆครับผม หนูมาก็จี้ลงจั่งซี้ครับ ล่อมันเข้ามาหาใกล้ๆ ยิงใกล้ๆครับผม ขั้นแรกเราไปเราก็เคาะหาเลยครับ มีหนู มีหนูบ่มีหนูเราเคาะ เคาะตอกจั่งซี้เลยครับ เคาะจักสองสามเที่ย เราเคาะ พอได้ยินเราเคาะหนูมันก็ควกๆโลดครับ คันมีหนูอยู่แถวนี้ ควกๆ ควกเราก็ไล่เลยครับ ล่อเลยครับ นี่ครับการสั่นตอกครับผม โทรมาเด้อครับพี่น้อง ผมสิให้คำปรึกษา การสั่นตอก การวิธีอยากได้หนูเร็ว สั่นหนูเข้าเร็วเป็นจั่งใดจั่งใดก็โทรมาถามพรานนายครับผม เดี๋ยวผมสิแนะนำให้ครับ แต่ปีนี้ผมคือสิได้ลงคลิปบ่บุ ไปสั่นตอกนะครับ หาหนูก็บ่มี ขวยหนูก็หายากครับผม บ่มีขวยเลยครับ แถวบ้านผม อวสานดับแนวเบิดเลยครับ นะครับผม พี่น้องท่านใดยังบ่ทันได้ได้ก็ฟ้าวสั่งมาเด้อครับเด้อ ฤดูกาลนี้ก็ล้ากันละวุ่นวายแล้วครับผม กำลังเข้าตอกดีเลยช่วงใหม่ๆนี่เกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆนี่ครับผม หนูเข้าตอกดี ครับสนใจจั่งใดก็ โทรมาหาพรานนายเลยครับ พรานนายแนะนำให้ตอกอันใดตอกอันใดสั่นแบบใดตอกอันใดเข้าดีเข้าบ่ดีแบบใดเป็นจั่งใด โทรมาปรึกษาพรานนายครับผม ครับก็ขอกราบสวัสดีครับพี่น้อง สนใจก็โทรมาครับผมขอบคุณครับผม